Sugar Town Cafe น่ารักสายหวาน cute cute ตั้งอยู่บนถนนพระองค์เจ้าสายลำลูกกาคลอง4ปทุมธานีค่ะ ร้านนี้จัดเป็นร้านเก่าแก่นะคะ แห่งย่านนี้เพราะเขาเปิดมาแล้วกว่า 6 ปีค่ะ ภายในตกแต่งได้น่ารักมาก เอาใจคนชอบถ่ายรูปสายคาเฟ่ lover สุดๆเลย ร้านนี้เขามีเมนูอาหารให้เลือกมากมายเลยนะคะ มีบริการทั้งอาหารไทย อาหารฟิวชั่น เบเกอรี่ เครื่องดื่ม มีให้เลือกหลากหลายเมนูค่ะ มีน้องหมีตัวโตให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมาก ร้านนี้เขาถูกขนานนามว่าเป็นร้านขนมที่ต้องยอมกินจนตัวแตกค่ะ อร่อยที่สุดในย่านลำลูกกาคลอง4เลย ร้านนี้ทุกเมนูอาหารของเขาออกมาจากก้นครัวของทางร้านโดยตรงเลยนะคะทำเองทุกเมนูค่ะ จัดว่าเป็นเมนูโฮมเมดที่อร่อยมากเลยนะคะ โดยราคาเมนูที่ร้านเฉลี่ยอยู่ที่เมนูละ 50 บาทถึง 250 บาทค่ะ ถือว่าราคาน่ารักมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับรสชาติอาหารที่เราได้กิน ถ้าใครสนใจแนะนำให้มาที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ